ก็ถ้าวันนี้ต้องเลือก Product หนึ่งอย่างที่จะใช้ไปตลอดชีวิตของที่ Lush นะคะ ก็จะเลือกเป็นตัว Facial Moisturizer ที่ชื่อว่า Enzymion ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ทำมาจากน้ำผลไม้สดค่ะ ให้กลิ่นสดชื่นใช้แล้วผิว glow ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้ากระจ่างใสด้วยค่ะ
ถ้าต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Lush หนึ่งอย่างไปตลอดชีวิตค่ะ จะเลือกเป็นตัว Candy Rain ค่ะ จะเป็นเหมือนครีมนวดผม เราใช้หลังสระผมปกติเลย กลิ่นติดผมมันจะเป็นกลิ่นแบบหวานๆหอมมากๆ อันเนี้ยคนทักตลอด ผมเราเป็นคนดัดผมมา มันก็จะแบบมีความแห้งตรงปลายผมอะไรอย่างงี้นิดหน่อย ตัวเนี้ยก็คือจะบำรุงแล้วคือจบเลยอยู่เลย
ถ้าต้องเลือกผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างนะครับจาก Lush เพื่อใช้ไปตลอดชีวิตนะครับท็อปขอเลือกเป็นตัวนี้เลยครับ Big Body Spray ครับเขาจะมีกลิ่นหอมแบบมีความ citrus เล็กๆครับให้ความสดชื่น ฉีดแล้วแบบทำให้นึกถึงทะเลเลยอะมันเป็นกลิ่นหอมที่แบบเราอธิบายไม่ถูกจริงๆอะอยากให้ทุกคนได้มาลองดูครับ
ถ้าต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Lush หนึ่งอย่างไปตลอดชีวิตนะคะ เพิ่งขอเลือกเป็นตัว Good Karma Shower Gel ค่ะ เพราะว่าเป็นอาเจลอาบน้ำที่แบบให้กลิ่นสดชื่นเนาะมีส่วนผสมของส้มนะคะ แล้วก็ตัวพิมเสนเนาะยังไงก็ใช้ไม่เบื่อแน่นอน แล้วก็ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่า Good Karma Everybody needs some ค่ะ
ถ้าต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของ Lush หนึ่งชิ้นไปตลอดชีวิตไอจะเลือกเป็น Curl Power Hair Cream ค่ะ ตอนนี้ใช้ตอนที่แบบผมเปียกหมาดๆหลังจากที่สระแล้วเนาะขยุ่มขยุ่มเข้าผมได้เลยไอชอบมากๆเพราะว่าจริงๆมันช่วยให้ผมแบบมีความทั้งนุ่มด้วยแล้วก็บำรุงผมแล้วก็ทำให้รัดสวยด้วยค่ะ